สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้ง วันนี้เราจะคุยกันเรื่องบิตคอยน์นะครับ สินทรัพย์ดิจิทัลที่ยังคงร้อนแรงอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ เป็นที่พูดถึงกันเยอะมาก ทั้งเรื่องราคาที่เคยขึ้นไปสูงมากๆ เนาะ
ครับ แล้วก็สวิงลงมาแรงเหมือนกันทำให้มีคำถามเยอะแยะเลย วันนี้เราก็เลยรวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่งมาคุยกันครับ ทั้งบทวิเคราะห์อย่าง Mitrade Finnomena Crypto News eFinance ไทย
ค่ะ มีคู่มือจากกลตด้วย แล้วก็มุมมองจากชุมชนนักลงทุนอย่างใน Reddit ก็น่าสนใจ
ใช่ครับ เป้าหมายคืออยากจะสำรวจกันให้ลึกกว่าแค่ข่าวราคาทั่วไป ว่าจริง ๆ แล้วบิตคอยน์คืออะไรกันแน่ หามาจากไหนได้บ้าง แล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะ แล้วก็แนวทางการลงทุนด้วย
น่าสนใจค่ะ งั้นเราเริ่มจากวิธีหาบิตคอยน์ก่อนเลยไหมคะ นอกจากซื้อตรงๆแล้วเนี่ย มันมีวิธีอื่นอีกไหม
มีครับ แหล่งข้อมูลพูดถึงวิธีที่ดูเหมือนจะได้มาฟรีด้วยนะ อย่างเล่นเกมบางเกม
อ๋อ ค่ะค่ะ เคยได้ยินเหมือนกันพวกเกมหรือทำแบบสำรวจออนไลน์อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ว่าข้อมูลส่วนใหญ่ก็ชี้ไปทางเดียวกันนะ คือมันต้องใช้เวลาเยอะมากๆ แล้วก็ได้บิตคอยน์กลับมาน้อยนิดเดียว
อืม จริงค่ะ คืออาจจะเรียกว่าต้นทุนจริง ๆ คือเวลาของเรามากกว่าเนอะ แล้วก็อาจจะมีพวกโฆษณาเยอะแยะหรือความเสี่ยงอื่น ๆ อีก
ครับ เหมือนทำเป็นงานอดิเรกหรือฆ่าเวลาพอได้ แต่จะสะสมจริงจังคงยากหน่อย แล้วนอกจากบิตคอยน์มี crypto อื่น ๆ ที่หาฟรีได้ไหมครับ
ก็มีค่ะ อย่างพวก Faucet ที่ให้เราทำภารกิจง่ายๆ แลก crypto นิด ๆ หน่อย ๆ หรือ Airdrops ที่โปรเจกต์ใหม่ ๆ เขาแจกโทเค็นฟรี
Airdrops นี่เหมือนต้องทำตามเงื่อนไขเขาก่อนใช่ไหมครับ ติดตามโซเชียลอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็ให้ถือเหรียญเขาเพื่อรับรางวัล staking rewards หรือชวนเพื่อนมาใช้ affiliate program แต่จุดสำคัญเลยนะคะ ทุกแหล่งเตือนเหมือนกันคือ ต้องระวังพวกหลอกลวง scams ค่ะ
อ่า ใช่เลย พวกที่ใช้ของฟรีมาล่อนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ต้องตรวจสอบดีๆ ส่วนเสมอ
โอเคครับ พอรู้ที่มาคร่าวๆแล้ว ตัวตนจริง ๆ ของ Bitcoin ล่ะครับ ที่แหล่งข้อมูลพูดถึง มันคืออะไรกันแน่ ต่างจากเงินที่เราใช้กันยังไง
ค่ะ แกนหลักเลยนะคะ Bitcoin คือระบบเงินอิเล็กทรอนิกส์แบบ peer to peer
Peer to peer
ใช่ค่ะ
คือส่งหากันตรงๆ
ใช่ค่ะ ส่งตรงถึงกันได้เลย ไม่ต้องผ่านตัวกลางอย่างธนาคาร แล้วก็เป็นระบบกระจายศูนย์หรือ decentralized คือไม่มีใครคนใดคนหนึ่งควบคุมได้
อ๋อ ไม่มีศูนย์กลางควบคุม แล้วก็ที่ได้ยินบ่อยๆ คือมันมีจำกัด
ใช่เลยค่ะ มีจำกัดแค่ 21 ล้านเหรียญ BTC เท่านั้น นี่แหละค่ะเหตุผลที่บางคนเปรียบเทียบว่าเป็นทองคำดิจิตอล
เข้าใจแล้วครับ ฟังดูมีหลักการน่าสนใจดี แต่เรื่องความปลอดภัยล่ะครับ มันปลอดภัยจริงไหม ข้อมูลว่าไงบ้าง
ในทางเทคนิคนะคะ มันใช้การเข้ารหัสหรือ cryptography ที่แข็งแรง แล้วทุกธุรกรรมก็จะถูกบันทึกบนบล็อกเชน
บล็อกเชนที่ว่าโปร่งใสตรวจสอบได้
ใช่ค่ะ โปร่งใสตรวจสอบได้ แต่นั่นก็หมายความว่าที่อยู่กระเป๋าหรือ wallet address กับยอดเงินของเราเนี่ย คนอื่นก็เห็นได้เหมือนกันนะคะ
ครับ เคยเห็นข่าวขึ้นไปเกือบ 70,000 เหรียญแล้วก็ลงมาเหลือหมื่นกว่าๆก็มี น่ากลัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะ นอกจากราคาก็มีความเสี่ยงทางไซเบอร์ อันนี้เรื่องใหญ่เลย ทั้งโดนแฮ็ก โดน phishing หลอกเอาข้อมูล หรือติดมัลแวร์ขโมยเงิน
อืม มีเรื่องพวกเว็บเทรดหรือ Exchange ล่มด้วยใช่ไหมครับ อย่างกรณี FTX นี่เป็นบทเรียนเลย
ถูกต้องค่ะ ถ้า Exchange ที่เราฝากสินทรัพย์ไว้ล้ม เราก็อาจจะสูญเงินไปเลย แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน คือความไม่แน่นอนด้านกฎระเบียบค่ะ
กฎหมายยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอด
ใช่ค่ะ ทั้งในไทยและต่างประเทศเลย ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อตลาดได้โดยตรงเลยค่ะ
มีมุมมองจาก Finnomena ที่น่าสนใจด้วยนะครับ เขาตั้งคำถามว่า ตกลงบิตคอยน์นี่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหรือสินทรัพย์เสี่ยงกันแน่
อ๋อ ใช่ค่ะ เหมือนจิมพอสินมองว่ามันช่วยกระจายความเสี่ยงได้ แต่ก็ไม่ใช่สินทรัพย์ปลอดภัยเต็มตัว ส่วนทอมลีมองว่าการที่คนเทขายบางช่วง เพราะให้ความสำคัญกับสภาพคล่องมากกว่า แสดงว่ามันยังไม่มีข้อสรุปชัด
ครับผม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็โยงมาเรื่องการเก็บรักษาให้ปลอดภัยสินะครับ
ๆ ใช่ค่ะ เรื่อง Wallet นี่สำคัญเลย Hot Wallet ที่เป็นซอฟต์แวร์ มันสะดวกใช้บนมือถือคอมได้เลย แต่ออนไลน์ตลอดก็เสี่ยงกว่า
เทียบกับ Cold Wallet ที่เป็นเหมือน USB
ใช่ค่ะ เป็นฮาร์ดแวร์เก็บแบบออฟไลน์ อันนี้จะปลอดภัยกว่าเยอะ แต่หัวใจจริง ๆ เลยนะคะ คือ private key หรือ seed phrase
ไอ้ชุดคำศัพท์ยาวๆ นั่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นคือกุญแจตู้เซฟของเราเลย ต้องเก็บให้ดีที่สุด ห้ามแชร์ ห้ามทำหายเด็ดขาด ควรจดใส่กระดาษเก็บออฟไลน์ไว้หลาย ๆ ที่
ครับครับ แล้วอาจจะใช้หลายๆ กระเป๋าเพื่อกระจายความเสี่ยงด้วย
ก็เป็นแนวทางที่ดีค่ะ
โอเค เข้าใจเรื่องความเสี่ยง วิธีเก็บแล้ว ทีนี้มาเรื่องการลงทุนบ้างครับ ทำไมคนถึงสนใจลงทุนในบิตคอยน์กัน
มีหลายเหตุผลเลยค่ะ จากข้อมูลอย่าง InfoQuest หรือใน Reddit ก็พูดถึงเรื่องการมองเป็น store of value หรือที่เก็บมูลค่าระยะยาว เพื่อสู้กับเงินเฟ้อ
คล้ายๆ ทองคำหรือที่ดิน แต่บิตคอยน์สภาพคล่องสูงกว่า
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็มีมุมมองเรื่องความหวังของคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะ Gen Z บางกลุ่มอาจจะรู้สึกหมดหวังกับระบบเดิมๆ ก็เลยมอง Bitcoin เป็นทางเลือก หรือบางคนก็ลงทุนระยะยาวมากๆ เพื่อลูกหลานเลย
น่าสนใจครับ แล้วถ้าจะลงทุนจริง ๆ มีกลยุทธ์อะไรแนะนำบ้างครับ
ที่พูดถึงกันเยอะๆ ก็มี DCA ค่ะ Dollar Cost Averaging คือทยอยซื้อสม่ำเสมอด้วยเงินเท่าๆกัน ไม่ต้องสนใจราคาตอนนั้น
อ๋อ ซื้อไปเรื่อยๆ ถัวเฉลี่ยต้นทุน ลดเรื่องอารมณ์เข้ามาเกี่ยว
ใช่ค่ะ อีกแนวก็คือ HODL อ่านว่า HODL มาจาก hold on for dear life คือซื้อแล้วถือยาวๆไปเลย ไม่ขายแม้ตลาดจะลงหนัก
อันนี้ต้องใจแข็งน่าดูเลยนะครับ ต้องเชื่อมั่นในพื้นฐานมาก
ๆ ใช่ค่ะ ต้องเชื่อจริงๆ ส่วนจะลงทุนเท่าไหร่ดีเนี่ย ทางกลตแนะนำชัดเจนเลยค่ะว่า ควรจะเป็นเงินเย็นเท่านั้นนะคะ พอร์ต เพื่อเรียนรู้ทำความเข้าใจความเสี่ยงก่อนค่ะ
ครับ มีข้อมูลที่คำนวณกันเล่น ๆ ด้วยนะว่าถ้าอยากเป็น top 1%ของคนถือบิตคอยน์อาจจะต้องการแค่ประมาณ 0.26 BTC เอง
อ๋อค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ไม่ใช่เป้าหมายของทุกคน แล้วแต่เป้าหมายการเงินของแต่ละคนมากกว่า
ครับ แล้วข้อควรระวังสำหรับมือใหม่เลยครับ มีอะไรที่ต้องเน้นย้ำเป็นพิเศษไหม
หลักๆเลยนะคะคืออย่า FOMO ค่ะ
FOMO กลัวตกรถ
ใช่ค่ะ fear of missing out เห็นราคาขึ้นแรงๆ แล้วรีบกระโดดเข้าไปซื้อตาม แบบนี้อันตรายค่ะ ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนเสมอ
รู้เขารู้เรารู้ระวังรู้เท่าทันอย่างที่กลตว่าไว้
ใช่เลยค่ะ แล้วก็อย่าพยายามจับจังหวะตลาด มันยากมากจริงๆ สำคัญคือควบคุมอารมณ์ อย่าตกใจขายหรือ panic sell เวลาเห็นราคาร่วง
ครับ แล้วก็ต้องเลือก Exchange หรือ Broker ที่น่าเชื่อถือด้วย
อันนี้สำคัญมากค่ะ ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าเขาได้รับอนุญาตจากกลตจริง ๆ
ทีนี้มองไปข้างหน้าบ้างครับ ปัจจัยอะไรที่จะมีผลกับ Bitcoin ต่อไป
ปัจจัยใหญ่ ๆ ที่คนจับตามันก็มี Bitcoin Halving ค่ะ ที่จะลดรางวัลนักขุดลงครึ่งหนึ่งทุก ๆ ประมาณ 4 ปี ซึ่งในอดีตเนี่ยมักจะตามมาด้วยตลาดขาขึ้น
อ๋อ halving ที่กำลังจะถึงเร็ว ๆ นี้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการยอมรับจากสถาบันการเงินมากขึ้น อย่างการอนุมัติ Spot Bitcoin ETFs ในสหรัฐ
พวกกองทุน ETF ใช่ไหมครับ ที่ทำให้คนทั่วไปเข้าถึงง่ายขึ้น เงินทุนไหลเข้า
ถูกต้องค่ะ แล้วก็นโยบายรัฐบาล กฎระเบียบต่างๆ อันนี้มีผลมากกับภาวะเศรษฐกิจมหภาค อย่างเรื่องดอกเบี้ยเงินเฟ้อ พวกนี้ก็เกี่ยวหมดเลยค่ะ
แล้วพวกนักวิเคราะห์เขามองราคากันยังไงบ้างครับ ในปีหน้าปี 2025
ก็ค่อนข้างมองบวกนะคะ บางคนมองไปถึง 200,000 250,000 ดอลลาร์เลยทีเดียว
โห สูงมากเลยนะครับ
ค่ะ บางคนมองไปไกลกว่านั้นอีก แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่านี่เป็นการคาดการณ์เฉยๆ ตลาดมันผันผวนสูงมาก ความเสี่ยงที่จะปรับฐานแรงๆ ก็ยังมีอยู่ตลอดเวลา
ครับผม ฟังดูแล้วบิตคอยน์นี่มันซับซ้อนจริง ๆ นะครับ มีทั้งศักยภาพโอกาส แต่ก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงความไม่แน่นอน
ใช่ค่ะ การจะเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะลงทุนหรือแค่อยากทำความเข้าใจเนี่ย ต้องศึกษาข้อมูลเยอะๆ ต่อเนื่องเลย แล้วก็ต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีมากๆ
ครับผม เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังจริง ๆ แล้วคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดต่อคืออะไรครับ
ก็น่าคิดนะคะว่า ในวันที่ความเชื่อมั่นกับระบบการเงินแบบเดิมๆ อาจจะสั่นคลอนไปบ้าง แล้วคนรุ่นใหม่ก็มองหาทางเลือกใหม่ๆ เนี่ยบิตคอยจะเข้ามามีบทบาทในการเงินส่วนบุคคล หรือแม้แต่ระดับโลกยังไงต่อไป
ครับ แล้วถ้าสมมติว่าโลกจะไปสู่สิ่งที่เรียกว่า Bitcoin Standard หรือใช้ Bitcoin เป็นมาตรฐานจริง ๆ เราควรจะเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนั้นยังไงได้บ้าง อันนี้น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ